ประเทศไทยเคยจนกว่าเมียนมาและฟิลิปปินส์รวยที่สุดในภูมิภาค แต่ทำไมมันถึงกลับตาลปัตรไปได้ สวัสดีค่ะแฟนๆคอมเมนต์ทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดก็ได้หยิบยกเรื่องราวในอดีตมีข้อมูลมาว่าประเทศไทยจนกว่าเมียนมาและฟิลิปปินส์แต่ทุกวันนี้กลับเป็นคนละอย่างกัน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ถ้าพร้อมแล้วมารับชมพร้อมๆกันค่ะ หลังการทำรัฐประหารในไทยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไทยถูกมองว่าถอยหลังเข้าคลองอีกครั้ง บวกกับภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาลงต่อเนื่อง ทำให้มีการพูดถึงแนวโน้มของไทยในแง่ที่ไม่ดีนักมากขึ้น หนึ่งในนั้นคืองานวิชาการที่ชื่อหล่นลงไปทีหลัง แล้วมุ่งมั่นทะยานไปข้างหน้า แล้วหล่นไปทีหลังอีกที ประเทศไทยตั้งปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ จนถึง สองพันสิบสี่ เป็นงานวิจัยของแอนบูธแห่งสถาบันโซอาในลอนดอน งานวิจัยชิ้นนี้ชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยเคยอยู่ตำแหน่งท้ายๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ถีบตัวขึ้นมาเป็นแนวหน้าได้สำเร็จ แต่งานวิจัยนี้ชี้ว่าไทยกลับมาซบเซาอีกครั้งหลังวิกฤตการเงินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือการเปิดเผยข้อเท็จจริงที่คนไทยหลายคนเข้าใจผิดมาโดยตลอด นั่นคือเข้าใจผิดไปว่า สมัยก่อนประเทศไทยเคยเจริญกว่ามาเลเซียและสิงคโปร์ แต่ต้องมาตกต่ำในภายหลังจนทั้งสองประเทศแซงหน้ากันไปแล้ว ความจริงก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด จี ดี พี จ่อหัวของไทยต่ำกว่าอาณานิคมในเอเชียยกเว้นพม่าและอินเดีย ในช่วงทศวรรษหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เมื่ออดีตอาณานิคมทั้งหมดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รับเอกราชหรือมีมาตรการปกครองตนเองอย่างมีนัยสำคัญ ประเทศไทยยังถือว่าค่อนข้างล้าหลังและเศรษฐกิจที่ไม่ดี เมื่อมาดูที่สถิติในช่วงศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ จะเห็นกันจะๆว่าประเทศที่รวยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเวลานั้นคือฟิลิปปินส์ ซึ่งมีรายได้ต่อหัว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญสหรัฐ มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าประเทศอื่นๆ คือมีอัตราการตายของทารก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพัน คน จำนวนประชากรที่ได้รับการศึกษาสูงสุดกว่าใครที่ สิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ประเทศมาลายาซึ่งต่อมาจะแยกออกเป็นประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์มั่งคั่งที่สุดเป็นอันดับที่สองของภูมิภาค มีรายได้ต่อหัวที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก เหรียญสหรัฐ อันดับที่สามคือ อินโดนีเซีย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญสหรัฐ ส่วนอันดับที่สี่ก็คือประเทศสยามหรือไทยที่มีรายได้ต่อหัว แปดร้อยยี่สิบหก เหรียญสหรัฐนะคะ อันดับรองจากไทยคือพม่าหรือเมียนมาที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญสหรัฐ แต่ไทยกับเมียนมามักสลับกันไปมาบางครั้งเมียนมามีรายได้ต่อหัวสูงกว่าไทยในหลักพันเลยทีเดียว เช่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด สูงราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง เก้าร้อย เหรียญสหรัฐ ยกเว้นเมียนมาแล้วยังมีอินโดจีนของฝรั่งเศส ที่ต่อมาจะแยกเป็นเวียดนาม กัมพูชา และลาว กลุ่มนี้ไม่มีข้อมูล แต่งานวิจัยบอกมาว่ารายได้ต่อหัวของไทยค่อนข้างสูงกว่าเวียดนาม ซึ่งก็หมายความว่าสูงกว่ากันไม่เท่าไหร่ จากสถิติเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด จะเห็นว่าประเทศไทยเป็นบ๊วยหรือรองบ๊วยในภูมิภาค ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น มาเลเซียและสิงคโปร์มีเศรษฐกิจที่ดีกว่าไทยมาก แม้แต่เมียนมาก็ยังแซงไทยไปในบางครั้ง และในเวลานั้นเมียนมายังเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวมากที่สุดในโลก และเมื่อนับรายได้ต่อหัวของเมียนมา มีรายได้ สามจุดแปด เหรียญสหรัฐ คนไทยมีรายได้ สามจุดห้า เหรียญสหรัฐ ต่ำที่สุดยกเว้นอินโดจีน แต่อินโดจีนไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ ดังนั้นหากมีใครบอกว่าไทยเคยเจริญมาก่อนเพื่อนบ้านจึงไม่ใช่ความจริง หากไม่ใช่ความเข้าใจผิดก็เป็นการบิดเบือนความจริงก็คือไทยมีเศรษฐกิจที่แย่ที่สุดในหมู่บ้าน ความที่ไทยในเวลานั้นย่ำแย่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะนโยบายเศรษฐกิจการเมืองที่ไม่มีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่ไทยจะมีรายได้จากการเก็บภาษีของประชาชน ซึ่งเจริญก้าวหน้ากลายมาเป็นชนชั้นกลางเหมือนในญี่ปุ่น แต่ไทยไม่สามารถพัฒนาอุตสาหกรรมที่ก้าวหน้าแบบญี่ปุ่น เรื่องนี้จึงทำไม่ได้ แต่ปรากฏว่ารายได้กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยที่ได้มาจากการผูกขาดสินค้าที่ไม่ก่อเกิดการสร้างสรรค์อย่างการผูกขาดของค้าฝิ่น ซึ่งนอกจากจะไม่ต่อยอดความเจริญทางวัตถุแล้ว ยังทำลายสังคมอย่างเลวร้าย อีกสาเหตุคือระบบราชการของไทยที่ใหญ่เกินไป ทำให้ต้องเจียดเงินมาจ่ายบุคลากร ซึ่งอาจจะมากกว่าเกินความจำเป็นเมื่อเทียบกับฟิลิปปินส์ในช่วงเวลานั้น ซึ่งรวยที่สุดในภูมิภาค ฟิลิปปินส์อยู่ในอารักขาของสหรัฐ จึงไม่ต้องใช้งบประมาณด้านความมั่นคง และยังมีระบบราชการที่เล็กกว่าไทย ทำให้ฟิลิปปินส์มีเงินเหลือมาจากจัดการการศึกษาและสาธารณสุขได้ดีกว่าไทย คือคนฟิลิปปินส์ที่มีการศึกษาสูงที่สุดในภูมิภาค สิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากร ขณะที่ไทยอยู่ที่ สิบจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังถือว่าสูงที่สุดอันดับสองในแถบนี้ ในแง่การศึกษาไทยจึงทำได้ดีมาก ทั้งๆที่เศรษฐกิจแย่ที่สุด แต่กระจายความรู้ให้ประชาชนมากที่สุด เรื่องนี้ยังสะท้อนว่าประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคเดียวกับไทย มีปัญหาซ่อนเร้นในตัวเลขที่เหมือนจะดูดี ทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปกครองโดยประเทศเจ้าอาณานิคมชาติตะวันตก คือฟิลิปปินส์ปกครองโดยสหรัฐและมาลายาของบริเตน หรือราชอาณาจักรในปัจจุบัน เมียนมาก็เป็นของบริเตน อินโดนีเซียเป็นของเนเธอร์แลนด์ และอินโดจีนเป็นของฝรั่งเศส ยกเว้นไทยเท่านั้นที่เป็นเอกราช หากมองเผินๆเหมือนกับว่าการตกเป็นอาณานิคมจะช่วยประเทศเหล่านี้เจริญกว่าไทย ซึ่งในบางแง่ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่อย่างที่บอกไว้ว่าตัวเลขนั้นหลอกได้ เมื่อเราเห็นตัวเลขบางประเทศเช่นเมียนมา ที่รายได้ต่อหัวพอๆกับไทยหรือบางช่วงดีกว่าไทย ไทยเราอาจคิดว่าการที่คนพม่าอยู่ในอานัตของอังกฤษเป็นเรื่องที่เป็นคุณกับพวกเขา แต่ความจริงก็คือถึงแม้เศรษฐกิจของเมียนมาในเวลานั้นจะดีกว่าไทย แต่ความมั่งคั่งตกอยู่เจ้าอาณานิคมอังกฤษและชนชั้นกลางที่ประกอบด้วยคนอินเดียและจีนที่ควบคุมการค้า คนกลุ่มน้อยที่นับถือศาสนาคริสต์มีสถานะทางสังคมดีกว่าพม่า ที่เป็นส่วนใหญ่ของประเทศ และอังกฤษใช้วิธีแบ่งแยกและปกครองเพื่อกดทับและกีดกันคนพม่า ดังนั้นเราจะเห็นว่าถึงแม้รายได้ต่อหัวของชาวเมียนมาจะดีกว่าไทย แต่มันไม่ได้แยกแยะว่าคนพม่า คนกลุ่มน้อย คนจีน อินเดีย และอังกฤษได้เท่าไหร่บ้าง แต่เราจะเห็นได้ว่าอังกฤษเจียดเงินให้การศึกษาแก่ประชาชน ในระดับที่ต่ำมาก คนในประเทศเมียนมาเข้าถึงการศึกษาแค่เพียง ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถึงครึ่งของประเทศไทยในเวลานั้น เจ้าหน้าที่อังกฤษบรรยายสถานะของชาวพม่าในเวลานั้นเอาไว้ว่า เจ้าที่ดินชาวต่างชาติและคนปล่อยเงินกู้ชาวต่างชาติ ทำให้การส่งออกทรัพยากรของประเทศเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่มาก และส่งผลให้เกษตรกรของประเทศโดยรวมยากจนลงอย่างต่อเนื่อง ชาวนามีฐานะยากจนเพิ่มขึ้น และการว่างงานเพิ่มขึ้น การล่มสลายของระบบสังคมพม่าทำให้จิตสำนึกทางสังคมเสื่อมโทรม ซึ่งในสถานการณ์ความยากจนและการว่างงานทำให้เกิดอาชญากรรมเพิ่มขึ้นอีกอย่างมาก นี่คือผลของการที่ประเทศหนึ่งตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก แม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะดี แต่มันไม่ได้หมายความว่าเจ้าของประเทศเดิมจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี และยังกำหนดชะตาชีวิตของตนเองไม่ได้ด้วย ชาวพม่านั้นไม่ได้รับอนุญาตได้รับราชการทหาร อังกฤษไปใช้คนอินเดีย และคนกะเหรี่ยงแทน ส่วนงานราชการเจ้านายเป็นฝรั่งและงานอื่นๆเป็นคนอินเดีย คนพม่าที่เคยเป็นเจ้าของประเทศมีสถานะต่ำสุดในสังคม ในบางประเทศการนำคนต่างชาติเข้ามาทำงานแทนเจ้าของประเทศเดิม ทำให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงเช่น ในมาเลเซีย คนจีนเขาควบคุมเศรษฐกิจและมั่งคั่งขึ้น ทำให้คนมาลายูเจ้าถิ่นเดิมไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งแทนที่คนมาลายูจะมีส่วนแบ่งทางเศรษฐกิจมากกว่าคนกลุ่มอื่น กลับเป็นคนกลุ่มที่จนที่สุดและมีโอกาสทางสังคมน้อยที่สุด ยกเว้นมาลายูชั้นสูง ความขัดแย้งระหว่างคนเดิมต่างชาติที่คุมความมั่งคั่งกับเจ้าถิ่นเดิมที่จนกว่ารุนแรงที่สุดในอินโดนีเซีย ซึ่งทำให้เกิดการสังหารหมู่คนจีนหลายครั้ง เทียบกับประเทศไทยที่เป็นเอกราช คนไทยปกครองคนไทยด้วยกันเอง แม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี และมีความบกพร่องในหลายๆเรื่อง แต่อย่างน้อย คนไทยก็กำหนดชะตากรรมตัวเองได้ในระดับหนึ่ง เช่น เมื่อเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยและการลดข้าราชการในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมถึงความต้องการให้ประเทศเจริญก้าวหน้า ทำให้นายทหารและพลเรือนกลุ่มหนึ่งไม่พอใจขึ้นมา และก่อการปฏิวัติขึ้นมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยยังสามารถกลืนคนจีนและเชื้อชาติอื่นๆเข้ามาเป็นคนไทยได้อย่างกลมกลืน สมกับเนื้อหาในเพลงชาติไทยว่า รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ทำให้คนไทยไม่รู้สึกว่าคนจีนเข้ามากอบโกยของของคนไทย เท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้าน เรื่องนี้อาจเรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จของรัฐบาลสยามไทยอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่าไทยจะจนกว่าเพื่อนบ้าน แต่เพราะไม่มีปัญหาเชื้อชาติและศาสนาเหมือนเมียนมา มาเลเซีย แต่อินโดนีเซียทำให้ไทยตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้ และเมื่อประเทศไทยถึงเวลา take off จากความยากจนอย่างจริงจังในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ไทยก็เติบโตอย่างไม่หยุดยั้งจากประเทศที่จนที่สุดอันดับสอง กลายเป็นประเทศที่รวยที่สุดอันดับสามของภูมิภาค ทำให้ประเทศถดถอยอย่างหนัก ประชาชนตกอยู่ในความยากจนรุนแรง และทำให้ประเทศยากจนที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมื่อไทยเริ่มกระบวนการสร้างอุตสาหกรรมและถีบตัวเองจากสังคมเกษตรที่อยู่กันแบบเนิบๆ รายได้ต่อหัวของไทยมีแต่โตวันโตคืน จากรายได้ต่อหัวหลัก ห้าร้อย เหรียญสหรัฐกว่าๆมาเป็นเกือบ แปดพัน แล้วในเวลานี้ ในขณะที่เมียนมาที่เคยสูงกว่าไทยและบางจุดเท่ากับไทย หลังจากได้รับเอกราชแล้วไม่นานก็เกิดการยึดอำนาจโดยนายพลเนวิน และนำระบบสังคมนิยมมาใช้ ส่วนคนเมียนมามีรายได้ต่อหัวลดลงสวนทางกับไทยไปเรื่อยๆ ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบสอง ที่นายพลเนวินยึดอำนาจ รายได้ต่อหัวของเมียนมามาอยู่ที่ราวๆ เจ็ดร้อย เหรียญ ความหายนะเกิดขึ้นจากการใช้นโยบายเศรษฐกิจที่ผิดพลาด เมียนมาเคยใช้ระบบเศรษฐกิจแบบตลาดที่ใครๆค้าขาย กลายเป็นเศรษฐกิจที่ผูกขาดโดยรัฐ คณะปฏิวัติออกกฎหมายยึดกิจการเอกชนมาเป็นของรัฐ โดยรวมแล้ว มีบริษัทเอกชนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง ถูกทำให้เป็นของรัฐ นอกจากนี้ห้ามมิให้นักอุตสาหกรรมตั้งโรงงานใหม่ด้วยทุนส่วนตัว อุตสาหกรรมหลักทุกประเภทตกเป็นของรัฐ ผู้ที่ได้รับผลกระทบแรกๆคือนายทุนชาวอังกฤษเดิมที่ทำอยู่เมียนมา และชาวอินเดียเป็นเมียนมานโยบายนี้จึงเหมือนเป็นการเอาคืนโดยชาวพม่า ต่อชนชั้นต่างชาติที่เคยแย่งความมั่งคั่งจากเจ้าของประเทศไปในช่วงอาณานิคม ผลก็คือเมื่อกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม มีชาวต่างชาติ สองพันห้าร้อย คนต่อสัปดาห์เดินทางออกจากพม่า และภายในเดือนกันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ชาวอินเดียประมาณ หนึ่งแสน คนต้องเดินทางออกจากประเทศ เพียงแต่มันไม่ได้กระทบแค่นายทุน มันกระทบไปถึงประชาชนทุกชั้น เพราะอัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น ผลิตข้าวได้ไม่พอที่จะส่งออก เพื่อเป็นมหาอำนาจข้าวได้อีกต่อไปและตลอดทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ทุนสำรอง เงินตราต่างประเทศของเมียนมาลดลงจาก สองร้อยสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เป็น ห้าสิบ ดอลลาร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทั้งหมดนี้เพราะความอ่อนด้อยในเรื่องเศรษฐกิจของพวกทหาร และความดึงดันในอำนาจของนักปฏิวัติ หลังจากนั้นเมียนมาก็จนลงจนลง และถูกไทยแซงแบบทิ้งห่างลิบตาจนถึงทุกวันนี้ ในขณะที่ไทยแม้จะปกครองด้วยรัฐบาลทหาร แต่ยังมีการใช้พลเรือนที่มีความรู้ พวกเทคโนแครต ทำให้เศรษฐกิจไทยมีรากฐานที่มั่นคงขึ้น และมีการเปิดตลาดที่เสรีกว่าหลายเท่า แต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลทหารจะมีประสิทธิภาพกว่ารัฐบาลพลเรือน ในขณะที่ฟิลิปปินส์ได้รับอานิสงส์จากสหรัฐอเมริกามากพอสมควร เมื่อเป็นเอกราชแล้วยังคงเจริญมาได้ระดับหนึ่ง มีช่วงหนึ่งในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่ จี ดี พี ของไทยห่างจากฟิลิปปินส์ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งประเทศดิ่งเหวในช่วงเผด็จการมาโกส จากรายได้หัวต่อปีถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด หล่นมาอยู่แค่ เจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในปีเดียวกันนั้น ประเทศไทยที่เคยตามฟิลิปปินส์มาโดยตลอดก็ถีบตัวขึ้นมาจาก แปดร้อยยี่สิบหก เหรียญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด มาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปด เหรียญสหรัฐ สาเหตุที่ไทยนำขึ้นมาเพราะไทยเน้นสร้างเสริมการลงทุนด้วยการตั้ง บี โอ ไอ ขึ้นมาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต่ฟิลิปปินส์ไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ จนกระทั่งทศวรรษที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบ สถานะของฟิลิปปินส์จึงสลับกับไทยณจุดนี้ และจนถึงทุกวันนี้ฟิลิปปินส์ถูกไทยทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่น คลิปนี้แอดมินขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ หากพูดผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ